จุ้ยคุณเจริญเวชศักดิ์ศรีนั่นเองนะ ทางด้านบริษัท แนะนำการลงทุน Classic Ausiris Future นะคะว่าทิศทางเป็นเช่นไรในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะนักลงทุนค่ะ ตลาดตอนนี้เองในส่วน S50 Series U นะคะก็ยังยืนทรงๆ ย่อๆกันอยู่ตรงโซน 800 จุดกันอยู่นะฮะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงนี้บรรยากาศเชิญค่ะ
บรรยากาศก็ยังคง คล้ายๆเดิม นะฮะ ยังคง ป้อแป้อยู่ฮะตอนนี้ ล่าสุดเนี่ย S50U24 อยู่ที่ 801.7 ครับผม
ค่ะปิ่มปิ่ม
ปริมๆเลย
ค่ะ
นะครับก็ รอบล่าสุดนี้ขาลองของเราเนี่ยเราใช้ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเข้ามา ช่วยเทรดนิดนึงนะจะได้ ได้ระยะหรือเวลาออก
ค่ะ
ไวนิดนึงนะฮะโดยขาลองของเราเนี่ย stop loss เนี่ย 800 จุดครับ
ค่ะ
ครับ
800 จุด ได้เลยค่ะ
ครับ
ปิมเลย 8 end of day หรือว่าตอนไหนฮะ
ก็ end of day ครับผม
End of day นะคะนักทุน
ครับ
ส่วนทองคำล่ะคะคุณจุ้ยเชิญทองคำไปก่อนนะฮะ
ส่วนทองคำ ก็ทรงๆครับสำหรับวันนี้ ล่าสุด 2,327 เหรียญตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยที่ออกมา ดีกว่าคาดนะฮะแต่ว่าทองคำก็ไม่ได้บวกอะไรมากสักเท่าไหร่ นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คืนนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐตัวเลข PMI ภาคการผลิตนะฮะก็อาจจะส่งผลเชิง
กำลังผลิต
ลบต่อทองคำได้เวลาสัก สองทุ่ม45 นะครับ
ค่ะ ก็จะทำให้ทองคำเองอาจจะอ่อนแอลงใช่ไหมฮะ
ใช่ทองคำเราก็ยังอยู่ short ครับ stop 2,333
ค่ะ
ครับผมส่วนคนที่ เทรดเล่นสั้น time frame 4 ชั่วโมง วันนี้มีโซนแนวต้าน 2336 2326 นะครับ ก็ rebound short นะฮะส่วนเป้าหมายทางด้านล่าง 2316 2306 นะครับ
ค่ะ
ในกรณีถ้าสมมุติว่าเขาเบรกเหนือ 2333 เนี่ยผมขออนุญาต ฝืนถือนะฮะรอบนี้ เพราะว่าภาพของดอลลาร์เนี่ยเป็นภาพของการแข่งค่าอยู่นะขณะนี้
ค่ะ
แล้วเราก็จะถอย stop มาที่ 2359
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ครับ 2359 ครับผม
ได้เลยค่ะ ประมาณนี้เนาะต่อไปบิตคอยค่ะบิตคอย
ครับ สำหรับ
เอาตลาดฟิวเจอร์ให้หมดก่อนเนาะ
Bitcoin Bitcoin ขา short ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับวันนี้ บิตคอยอยู่ในแดนบวก ซึ่ง ขา short ของเรานะ stop อยู่ที่ 62,550 เหรียญครับ
ค่ะ ต่อไป ค่าเงินใช่ไหมฮะคุณจุ้ยค่าเงินดอลลาร์บาท
ดอลลาร์บาทนะฮะ เมื่อท้ายสัปดาห์ที่แล้วมีย่อๆลงมานะครับ วันนี้อ่อนค่าเล็กน้อยล่าสุด 36.69 บาท ขา long ยังอยู่ครับ stop
ค่ะ
36.60 บาท
ต่อไปดอลลาร์เยน
ส่วน ดอลลาร์เยน โอเยนก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ขา long ของเรา stop loss 156.61 อยู่ค่อนข้างลึกนะฮะ แต่มี trailing stop ให้ที่
อืม
159.89 ครับ
ค่ะ ต่อไป ยูโรดอลลาร์ค่ะ
ยูโร สำหรับยูโรดอลลาร์ระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ขา short ของเรา stop เนี่ยผมขออนุญาตถอยไปตรงจุดนี้ 1.0743 นะครับก็รอดู
ค่ะ
end of day ครับ เพราะว่าคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็อาจจะส่งผลเชิงลบต่อค่าเงินยูโรได้ครับผม
ค่ะต่อไป หมดแล้วเนาะ
ครับผม
อืม วันนี้ volume น้อยเพราะว่าตลาดฮ่องกงหยุดด้วยนะคะตลาดหุ้นฮ่องกงหยุดค่ะ
ใช่
หุ้นแจ๊สเป็นอย่างไรบ้างครับแนวต้านเท่าไหร่ครับราคาที่จะซื้อคืนที่5 บาทที่เจ้าของจะซื้อคืนมีสิทธิ์ถึงไหมครับนักลงทุนฝากถามค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเบื้องต้นเนี่ย คำว่ารุ่น5บาทเนี่ยโหระยะสั้นๆต้องรอให้เขาเบรกเหนือ3.20
อืม
บาท พอเบรกเหนือ3.20 บาทได้นะครับ ก็ต้องไปลุ้นแถว3.60 บาท คือโหต้องฝ่าฟันกันอีกเยอะพอสมควรครับ
ค่ะ โอเค หาตัวซื้อได้ยังคะ เดี๋ยวนักลงทุนฝากถาม หาตัวซื้อได้ยังคะ
หาตัวซื้อ มันก็มีของเก่าที่เรามีอยู่
ค่ะ
อย่างเจ้าตัวนี้ OSP OSP นะครับผม
ค่ะ
ที่วันนี้ก็ถือว่าวิ่งสวนตลาดนะครับ แล้วก็ภาพใน Time Frame Monthly เนี่ยถือว่าสวย นะฮะ
ค่ะ
3แท่งนี้มี โดจิแล้วก็ ปิดบวก 2-3 เดือนละต่อเนื่องกันนะครับ ในขณะที่ภาพใน time frame weekly นะก็ต้องบอกว่าก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะมีลักษณะของการ break high ขึ้นไป pull back กลับมานะครับ ไม่ลงมาเล่นโซนล่างแล้วก็วกกลับขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ upside ก็น่าจะมีค่อนข้างเยอะทีเดียว
OS สด
ส่วนใน time frame daily นะครับเขาก็หลังจากเบรกนะครับ จะสังเกตว่าเบรกไป pull back กลับมา แล้วก็ low ก็ยกไป pull back กลับมา low ก็ยกเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น OSP ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ
อืม
stop 22 บาทครับ
ค่ะ OSP stop 22 บาทค่ะ
ครับ
หมดหรือยังคะตัวซื้อ
ใน single stock ของเราเนี่ย นอกจาก OSP นะฮะ มันก็จะมี TU แต่วันนี้ก็ถอยๆลงมา
อ่าใช่
TU เนี่ย stop 14.90 นะ แต่โดยภาพรวมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าหลุดเนี่ย ก็ยังฝืนถือได้นะฮะ ภาพ weekly ยังได้ลุ้นอยู่
อืม
นะครับ มี KCE Advance Advance ด้วย Advance ก็วันนี้ก็สวนตลาดนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ภาพสังเกตเห็นว่ามีลักษณะการยก low
อืม
ลุ้นเบรกเลย แต่เราไม่ได้ซื้อณตอนที่เขาลุ้นเบรกนะฮะ เราซื้อก่อน
ค่ะ
ครับ
อ่าได้ค่ะหมดแล้วใช่ไหมฮะ
มี SCGP ยังถืออยู่
SCGP
stop 33
ฝั่งรองค่ะฝั่งรอง
ใช่ PTG เนี่ย โอ้โห ดอดาวลึกมากเลย stop อยู่ที่8บาท5สตางค์ CPF วันนี้ย่อลงมา stop 21.30 PSL stop 9บาท10ครับผม
โอ้ตัวซื้อเยอะเลยนะเนี่ย
ครับ
มีตัวซื้อเยอะทั้งทุนต่อไปคำถามนักทุนนะที่อยู่ตอบแล้วโฮมโปรยืนได้ยังคะ
โฮมโปรขอรออีกหน่อยแล้วกันนะครับ
โฮมโปร
วันนี้เนี่ยมีลักษณะของการย่อๆมานะครับ ทีนี้คือโดยภาพรวมเนี่ยเขาก็เริ่มดูดีแล้วแหละนะครับ แต่ว่าชุดย่อเนี่ยผมขอดูอีกนิดนึงว่าชุดย่อเนี่ยมันจะถึงขนาดหลุด8บาท50หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสลุ้นได้ครับผม
ค่ะโฮมโปรต่อไป EA ซื้อได้ยังคะ
ยังครับ
ต่อไป WHA วอลุ่มข้าวสวยไหมคะ
volume เข้าก็ไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
หมายถึงก็ไม่ได้เข้านะฮะถ้านิดเดียวเองครับ
อืม
ถ้าเทียบกับวันที่ร่วงนะฮะ เมื่อวันที่ 21 เดือน 6 โอ้โห จุบจอยมากครับผม
ค่ะ อืม
ก็ไม่ซื้อครับ
ค่ะต่อไป A CKP Power ค่ะ
CKP ก็ เริ่มเข้าได้สำหรับ CKP นะครับ
ค่ะ
ภาพ monthly ต้องบอกว่าดูดีขึ้นนะครับ มีลักษณะของการเบรกชุดนี้ขึ้นไปด้วย เบรกไปแล้วก็มีลักษณะของการย่อนะฮะ ก็ยังยืน ได้อยู่
อืม
CKP ขอดู weekly หน่อยสิweekly ก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับ ชุดที่ถอยมาก็ไม่ลงมาเล่นต่ำกว่าระดับ
ค่ะ
3.50 บาท
ค่ะ
Time Frame Daily นะครับ ก็ เมื่อวันศุกร์เบรกเหนือ 3.88 บาท ก็ถือว่า
ค่ะ
ดูดีมากขึ้นสำหรับ CKP ครับ
ต่อไป AWI ขอโทษค่ะ IRPC จะลงไปถึงไหนคะ เป้าต่อไป
IRPC
ราคาลงขอราคาลงเป้าค่ะ
IRPC เนี่ย โลรอบล่าสุดเมื่อปี 2020 คือบาท 76 ล่าสุดบาท 64
บาท70 บาท60
โอ้โห ก็
โลแล้วใช่ฮะโลแล้วโลอีก
ฐานที่มั่นสำคัญอีก ฐานหนึ่งคือบาท 27 ครับ
ค่ะ ไปเลย บาท27ฮะโลต่อไป ต่อไป ไม่มีอะไรน่าสนหวยก็ไม่ถูกขายไม่ออก ได้ค่ะต่อไป AWC นักทุนบ่น พี่ก็อ่านคำบ่นให้ AWC ค่ะ
AWC มันลี่อยู่โซนล่าง นะฮะ แล้วก็ ล่าสุดลงมา test แนวรับแถวๆใกล้ๆ 3.40 บาท อีกครั้งหนึ่ง ใน Time Frame Weekly อ่ะใช่
ค่ะ
มา test แถว 3.40 บาท ใน Time Frame Daily ก็ถือว่า ดูดีขึ้นนะ มีชุดที่เบรก 3.56 บาท ชุดนี้เบรก 3.56 บาท ชุดย่อมาเนี่ย แน่นอนครับมันต้องไม่หลุดโล ล่าสุดของเขาคือ 3.36 บาท นะนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้ปิดบวกได้
ค่ะ
นะครับ ก็อาจจะเริ่มทยอยเข้าสำหรับ AWC
ค่ะ Global ด้วยค่ะ ปลาทองในท้องทะเลปลาเงินในท้องฟ้า
โอ้ Global วันนี้ไหลลงหลุด14.90 เดี๋ยวผมขอดู time frame ใหญ่นิดหนึ่ง time frame ใหญ่ Global ไม่ควรหลุด
ค่ะ
แถวแถว14 บาทนะฮะ ณตอนนี้กำลังลงอยู่
อือฮึ
ไม่ควรหลุด 14 บาท นะ ปัจจุบันกำลังลงอยู่ ก็ต้องรอดูก่อนครับผม ว่าจะถึงขนาดหลุด 14 บาทเลยหรือเปล่าชุดนี้นะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอาจจะปิดต่ำกว่า 14.90 ครับ
ค่ะ ต่อไป ท็อปมีโอกาสไปต่อไหมคะท็อป
ท็อปมันลี่ มีแนวต้านสำคัญแถว 60 แถว 60 weekly ลุ้นวกกลับนะฮะ Time Frame Daily วกกลับมาก่อนแล้วนะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยลุ้นแถวแถว 57 58 นะครับ ถือต่อไปก่อนนะฮะ คนมีของ stop 51บาท75ครับ
ค่ะ โอเค ต่อไป PTTGC น่าสนใจหรือยังคะ
PTTGC ถ้าเอาให้ชัดกว่านี้เนี่ย ผมอยากเห็นเขายืนเหนือ 3150 ให้ได้ก่อนครับ
ค่ะ PTTGC นะฮะ ต่อไป JMT จะรอดไหมคะ
ถ้าดูจากนี้ก็ยังไม่รอดครับ
ต่อไปกัฟซื้อได้ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวรอชุดย่อก่อนครับ ว่าเขาจะไปจบที่ตรงไหน เพราะว่า ตั้งแต่เบรกเหนือ 47.5 ขึ้นไปทางด้านบน นะครับ ก็ยังคงไหลลงอยู่ ทีนี้ต้องดูก่อนว่าไอ้ชุดที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับ ถึงขนาดหลุด 3975 หรือเปล่า
ค่ะ
ขอรอดูกันครับ
ต่อไป รบกวนแนะนำเปิดใช้งานสมาชิก MT4 อ๋อไม่ ตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะ ต้องไปติดต่อที่คุณจุ้ยเลยนะฮะ MT4 สอบถามรายละเอียดไปที่คุณจุ้ยได้เลย BJC แนวรับค่ะ
BJC แนวรับใกล้สุดคือ 20.20 บาทครับ แต่ก็อย่าพึ่งนะฮะ
GPSC แนวโน้มค่ะ
แนวโน้มเป็นชุดย่อนะครับ ประเด็นคือชุดย่อเนี่ย 4-5 วันเนี่ยนะฮะ ถ้ามันไม่ถึงขนาดหลุด 38 ก็ถือว่าได้ลุ้นเด้งกลับ แต่ถ้าถึงขนาดหลุด 38 มีโอกาสไหลลงต่อครับ
ค่ะ ต่อไป KCE
KCE ในภาพใหญ่ Monthly Weekly นะครับ ก็ ยังลุ้นอยู่ นะฮะ ยังสามารถลุ้นได้อยู่ จุดที่เขาไม่ควรหลุด รอบนี้ก็คือ 3950 ครับ
ครับ ได้เลยค่ะคุณจุ้ย ขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดตตรงนี้กันต่อนะฮะ กับคุณนิพนธ์นั่นเอง กับคุณจุ้ยจบไป